เอาละเอาละในแบบทดสอบแรก หนูอยากได้เฟรนช์ฟรายส์ ไม่มีปัญหา สบายมาก สุดยอด ฉันก็พร้อมทำ ก่อนอื่น ฉันต้องการมันฝรั่ง ฉันคิดว่ามันเหมาะมาก และอีกอย่างนะ ฉันมีอุปกรณ์ปอกเปลือกด้วย เป็นไง มือไม่ต้องสกปรกด้วยนะ ทีนี้ก็มาหั่นมันฝรั่งกัน และฉันก็มีมีดที่ไม่ธรรมดาด้วย
Oh my.
อะไรกันเนี่ย
Cool.
แต่ว่าย่าไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น แต่งานนี้ย่าจัดการได้แน่นอน การกินมันฝรั่งทอดไม่ดีต่อสุขภาพ ย่าจะทำจากผักหวานๆให้หลานรักดีกว่า เอาแครอทมา และก็หั่นให้สวยงาม โอ้ อะไรกันเนี่ย งานนี้สนุกจังเลย โอ้ย Wednesday ทดลองทำอาหารอีกแล้ว
Cool.
ไม่ต้องตกใจ ฉันแค่มีวิธีปอกมันฝรั่งเป็นของตัวเองนะ ทั้งเจ๋งและก็เร็ว แต่มันอันตรายนะโอ้ยทำอะไรที่ระมัดระวังดีกว่า จะได้ไม่บาดนิ้ว ย่าจะยืมอุปกรณ์ของอีนิดมาใช้สักหน่อย จะได้เอาแกนแอปเปิลออกมา เยี่ยมมาก เราจะทำกล่องแม็กกัน
Cool.
แผ่นแทนสวยงาม ใช่ไหมล่ะ ใส่แครอทที่เราหั่นลงไป โอ้ ฉันก็ต้องหั่นมันฝรั่งเหมือนกัน ให้ออกมาสมบูรณ์แบบ Wednesday มีเลื่อย เสร็จแล้วล่ะ และนิ้วก็ไม่บาดเจ็บด้วย ได้เวลาเปลี่ยนสีให้ถูกต้อง หากเพิ่มกลีบกุหลาบสีดำสองสามกลีบ และเสกคาถา มันฝรั่งจะเปลี่ยนเป็นสีดำ โอ๊ย มันฝรั่งทอดของฉัน เหมือนกำลังจัดปาร์ตี้ในกระทะเลย มันกระเด็นไปทั่ว ฉันทำเฟรนช์ฟรายสีรุ้งแสนสวยให้หนูน้อย เห็นด้วยใช่ไหม มันออกมาเจ๋งและก็สดใสมาก และถ้วยซอสก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกัน โอ้ สวยจัง Wednesday มันฝรั่งของเธอดำเหมือนถ่านเลย อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันจะสร้างปราสาทแดรคูล่าสีดำที่มืดมน มันต้องสวยและก็อลังการ ฉันชอบจังเลย
Oh my.
ไม่เหมือนใครจริงๆ ขอบคุณค่ะ ซอสมะเขือเทศสีแดงมาแล้ว เก่งมากเก่งมาก กินให้อร่อยนะ ว้าว หนูอยากกินสายรุ้ง มันสวยมากๆเลย หวังว่าจะอร่อยเหมือนกัน อืม สุดยอด เจ๋งจังหนูชอบนะ ลิ้นก็เปลี่ยนเป็นสีรุ้งด้วย
Cool.
เอาล่ะ อะไรต่อนะ มันฝรั่งทอดดูเหมือนแครอทเลยอะ ใช่แล้ว จริงๆด้วย ก็ไม่แล้วค่ะคุณย่าขอบคุณนะ โอ้โหหลานรักของย่า โอ้โห หนูไม่เคยเห็นปราสาทเฟรนช์ฟรายมาก่อนเลย นี่มันสุดยอดมาก อืม อร่อยจัง มันไม่ใช่แค่อลังการ แต่ยังอร่อยมากๆ โอ้ กินกับซอสมะเขือเทศก็ยิ่งอร่อย เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือ Wednesday ได้ยังไงกันเนี่ย ไม่ยุติธรรม ครั้งนี้ ให้ทุกคนทำเบอร์เกอร์ให้หนู แน่นอนจ้ะหนูน้อย โอเค งานนี้ไม่ยาก ฉันพร้อมทำอยู่แล้ว ขนมปังธรรมดาธรรมดาน่าเบื่อ ต้องใช้ขนมปังสีดำที่มืดมนมาทำเบอร์เกอร์ปีศาจกัน น้ำมะเขือเทศช่างคล้ายกับเลือดจริงๆ ทำให้การดื่มยิ่งน่าพึงพอใจ โอ้พระเจ้า คุณย่ามันก็แค่น้ำมะเขือเทศใจเย็นๆค่ะ เอาล่ะ ราดที่เบอร์เกอร์ และต่อไป เราจะย่างเนื้อกัน ฉันมีที่เก็บไว้อยู่แล้ว แต่ว่ามันแข็งมาก เราต้องทำให้มันนิ่ม ด้วยการระเบิด ใช่ รู้อยู่แล้วว่าพวกเขาขี้กลัว ทีนี้ได้เวลาระเบิดความมันในครัวแล้ว Wednesday เธอทำให้เรากลัวนะ โทษทีค่ะ แต่ฉันต้องย่างเนื้อ เอามาใส่ที่ขนมปัง และต่อไปมาทำฟันจากชีสกัน และนี่คือพริกที่ฉันชอบมากที่สุด มันจะเป็นหูที่งดงาม ติง ตีนไก่อยู่ไหน ขอบใจ
Thanks.
เอาล่ะ เบอร์เกอร์ของฉันพร้อมแล้ว น่ากลัวเหลือเกิน
Let's go!
เอาล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันแล้ว
Uh-huh.
เออ ขอบคุณค่ะคุณย่าสำหรับเนื้อ
Thank you.
อย่าแหย่งไม่อยากจับเลยอะ
What?
ทุกอย่างยอดเยี่ยม เก่งมากจ้ะ มาร์ชเมลโล่สิคนละเรื่อง นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ใส่ในไมโครเวฟ และมาร์ชเมลโล่จะใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่า เยี่ยม ได้ผลจริงๆ โอ้โห มันร้อนมากเลยอะเธอนี่เก่งจริงๆ ขอบคุณนะคะคุณย่า ต่อไปก็ได้เวลาหั่นมันให้เหมือนขนมปังสองชิ้น จากนั้นเอานูเทลล่าสีชมพูมา แทนที่จะใส่ซอสมะเขือเทศ และต่อไปแทนเนื้อเราจะใช้ช็อกโกแลต สิ่งสำคัญคืออย่าแอบกินเองนะ แทนที่ผักสลัดจะเป็นเยลลี่ โอ้ สวยจังเลยอะ แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว อืม ฉันชอบสกิทเทิลส์ โอ้ ไอเดีย เป็นดวงตาที่สดใส ดูสิ ชิ้นสุดท้ายแล้วออกมาเป็นยูนิคอร์นที่น่ารัก ชอบไหม
Nice.
ย่าชอบมาก
Cool.
โอ้ ส่วน Wednesday นี่มันปีศาจชัดๆ ส่วนย่าจะทำเบอร์เกอร์จากขนมปังและก็เนื้อสับแบบดั้งเดิม ปั้นเสร็จแล้ว พอทอดเป็นสีน้ำตาล และจากนั้นก็เอามายองเนสมา บีบที่ขนมปัง เยี่ยมมาก ใส่ผักสลัดและก็มะเขือเทศสดๆ
Nice.
อืม กลิ่นหอมยั่วยวน ใส่เนื้อลงไปแล้วก็ตามด้วยชีส แน่นอนต้องมีซอสมะเขือเทศด้วย ประกบขนมปังอีกอันหนึ่ง และกล่องที่เป็นเอกลักษณ์ของย่า
Ah.
พร้อมแล้วจ้ากินให้อร่อยนะ เย่เย่โอ้ อะไรกันเนี่ยปีศาจเหรอมันจะกัดไหมอะ ไม่หนูจะไม่กินเบอร์เกอร์ประหลาดประหลาดกับตีนไก่แบบนี้ ส่วนเบอร์เกอร์อันนี้สิน่ารักจัง หนูจะกินอย่างมีความสุข อ้าม เออใช่แล้วหวานจังเลย ไปกันต่อ มาดูกัน ใช่แล้วคุณย่าเท่านั้นที่เตรียมสิ่งที่หนูขอมา และก็ออกมาอร่อยมากๆผู้ชนะก็คือคุณย่า เยี่ยม โอ้ขอบใจจ้ะ ในครั้งนี้หนูขอให้ทุกคนทำ
Oh my.
มิลเชคค่ะ ย่าทำได้
Yes!
ได้เลย เธอมาถูกที่แล้ว ก่อนอื่นฉันต้องการอุปกรณ์ สำหรับปั่นนมและก็ไอศครีม ส่วนตัวแล้วฉันชอบบาสกินโรบินส์มากๆเอาล่ะช้อนอยู่ไหนนะ อะไรเนี่ยแข็งจัง โอ้ย น่าอึดอัดจังเลยอะ สกปรกหมดแล้ว แต่ว่าไม่มีใครเห็นนี่นะงั้นก็ใช้สิ ทีนี้ก็เปิดเครื่อง และปั่นให้เข้ากัน ต่อไปก็มาตกแต่งแก้ว โดยสปริงเกิลที่สดใส แต่ว่าจะติดแก้วยังไงล่ะ รู้แล้วล่ะ เยี่ยมเลย เออดูสิ ได้ผลจริงๆ เทน้ำใส่แก้ว แล้วก็ลูกกวาดเนื้อสุดอร่อย อย่าเพิ่งกินหมดสิต้องใช้นะ ใช่แล้วค่ะคุณย่าจริงด้วย เทใส่น้ำของเรา ดูสิ นมกลายเป็นสีที่สวยมากเป็นสีรุ้งเลย อืมวิปครีมอร่อยจังฉันชอบมากๆต้องบีบใส่เยอะๆและต้องมีเยลลี่ที่เป็นหู และก็เป็นเขา เสียบหลอดเท่านี้ก็พร้อมแล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่าย่าทำเสร็จแล้วเหรอโอ้จริงด้วยย่าลืมเครื่องดื่มของตัวเองไปเลยเอาล่ะย่าต้องการนม และไอศครีมด้วยนะ แต่รู้อะไรไหมช็อกโกแลตยังไม่พอเพราะงั้นย่าเราจะเพิ่มช็อกโกแลตแห้งลงไปด้วย เอาล่ะทุกคนพร้อมไหม งั้นก็ย่าจะตีฟองนมแล้ว โอ้ยเหนื่อยจังเลย คุณย่าน่าสงสารคุณย่าเดี๋ยวก่อนนะหนูมีเครื่องปั่นให้ย่าด้วย มันจะง่ายขึ้น โอ้ขอบใจจ้ะหนูน้อย ต้องใส่ทุกอย่างลงไป และก็เปิดเครื่อง อะไรกันเนี่ยโอ้ เครื่องแรงเหลือเกิน ดูเหมือนจะได้ที่แล้ว เทใส่แก้ว แล้ววิปครีมอยู่ไหน อีนิดอย่ากินให้หมดสิ อย่าขี้งกนะดูสินั่นอะไรเนี่ย ฮะหลงกลซะแล้ว ทีนี้ก็บีบวิปครีม และจากนั้น ก็เพิ่มเศษช็อกโกแลตลงไปในเครื่องดื่ม เสียบหลอดเท่านี้ก็พร้อมแล้วจ้า ส่วนฉันชอบไอศครีมสีเขียวมากกว่า ดูสิมันสดใสแค่ไหน แต่ฉันไม่ต้องการเครื่องปั่นนี้เพราะฉันมีเครื่องปั่นของตัวเอง แน่นอนมันทำมาจากกระดูก ต่อไปก็เอาแก้วรูปหัวกะโหลกมา ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป เทน้ำ และจากนั้นติง ไปเอาวิปครีมมา เอ้ย ฮะ จะกระจี้อะหยุดนะ ขอบใจติงเก่งมาก
Thank you.
ใช่แล้วบีบวิปครีมลงไป
Cool.
เหยาะสีม่วง แล้วก็เยลลี่ลูกตาสีแดง เยี่ยมเลย เพิ่มฟันและก็หูสีดำเท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้ว้าว โอ้เครื่องดื่มนี้ตลกจังมาลองกันเถอะ อืมอร่อยมากหนูชอบ วิปครีมก็อร่อย เยลลี่ก็เหมือนกันหนูชอบมากๆเลย ขอบคุณนะ Wednesday โอ้หนูรู้แล้วยูนิคอร์นจากอีนิดแน่ๆ อืม วิปครีมอร่อย และน้ำก็เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรอะ ผมเหรอ ถามจริง แย่ แย่ที่สุดเลย หนูจะไม่ดื่มแก้วนี้อีกแล้ว แต่ในที่สุดก็ได้ลองช็อกโกแลตเชคจากคุณย่า อร่อยจัง หนูจะเลือกใครดีนะ เอาล่ะผู้ชนะก็คือคุณย่า ย่า ได้ยินไหม ย่าเอง เย่ สวัสดีสาวๆมาดูกันว่าพวกเธอได้อะไรกันบ้าง โอ้โห จูลี่ได้หมากฝรั่งฮับบ้าบาบ้าสีน้ำเงิน และบริตนี่ล่ะ โอ้ไม่นะ มันคือแมลงสาบในอมยิ้มนะ น่ากลัวมาก น่าขยะแขยง จะไปไหนบริตนี่ ห้ามหนีจาก challenge นะ แล้วเข้าลองเลย แต่แมลงสาบอยู่ในนี้ มีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะเข้ามาในท้องฉันนะฉันกลัว มาลองสักหน่อย โอ้ อะไรกันเนี่ย อมยิ้มอร่อยจังเลยอะ
Yummy.
ฉันชอบ งั้นตอนนี้ก็มาลองหมากฝรั่งกันเถอะ หมากฝรั่งสีน้ำเงินต้องอร่อยแน่นอน ฉันมั่นใจ ดูสิ มันตลกด้วย ลองดึงออกมา แล้วก็เคี้ยวๆเข้าไป อืม อร่อยจังเลยเอามิ้นแบบนี้โอ้ฉันกินหมดแล้วเหรอ ไม่นะ แม่จ๋า มีแมลงสาบตัวอยู่บนลิ้นของฉันนะ น่ากลัว ออกไปนะ โอ้แมลงสาบอยู่บนหมากฝรั่งของจูลี่ ทีนี้ก็มาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน โอ้ดูนี่สิบริตนี่เห็นไหม เอ้ยแมลงสาบ โอ้จูลี่ มีแมลงสาบอยู่ลูกโป่งอะ ต้องเอามันออกไป เราเข้าระเบิดลูกโป่งสิ มันน่าขยะแขยง โอ้ไม่นะ ตอนนี้มันอยู่บนหน้าเธอ เอามันออกไปนะ เอาออกไปใครก็ได้น่าขยะแขยงแถมตอนนี้ฉันยังมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลย เออแปลกจังเลยจูลี่อยู่ไหน ช่างเถอะมาเปิดฝาโดยไม่มีเธอก็ได้ อ้าวเธอมาแล้ว มาเปิดกัน ว้าว ฉันมีลิปสติกแล้วก็ glitter เป็นสีชมพูด้วย โอ้โห ส่วนฉันมีเยลลี่ลูกตาแล้วก็ sprinkle นี่เจ๋งจังเลยอะใครจะเป็นคนแรก ฉันได้ไหม เอาสิ โอ้ลิปกลอสของบาร์บี้ดูน่ารักมากๆเลย อยากลองแล้วอะ อืมวิเศษมากอร่อยจริงๆ อยากรู้จังว่าบนริมฝีปากจะเป็นยังไงนะ สุดยอด ทีนี้ก็ส่งจูบให้ทุกคนได้แล้ว จูลี่สูบหวานๆให้เธอ และทีนี้ก็มาลอง sprinkle หวานๆกัน ก่อนอื่นอยากเล่นสักหน่อยอะ สนุกจัง ก่อนอื่นก็เปิดฝา และจากนั้นก็เททั้งหมดใส่จานไปเลย โอ้โห สวยจัง มันเป็นประกายสวยงามมากๆ โอ้ และตอนนี้ก็จุ่มริมฝีปากลงไปกัน จุ๊บเลย และวอลล่าดูสิจูลี่ ปากของฉันสวยแค่ไหนอะ ว้าว สวยมากๆเลย และทีนี้ก็มากินพร้อมๆกัน อืม หวานจังเลยอะ ยำยำยำฉันชอบมากๆ แล้วจูลี่ทำอะไรอยู่ รีบลองแล้วเข้า จริงด้วยมาลองกัน มันดูตลกมาก ชอบตาคู่ใหม่ของฉันไหมเจ๋งมาก และทีนี้ฉันจะเท sprinkle ลงไป ว้าว สีฟ้าสวยจังเลยอะ เรียบร้อย ทีนี้ก็จุ่มเยลลี่ลูกตาลงไปกัน อืม น่ากินมาก มาลองกัน อยากกินอันนี้ดีกว่า เออใช่ มันสุดยอดไปเลย แถมข้างในยังมีน้ำเชื่อมรสเบอร์รี่แสนอร่อยอยู่ด้วย อ๋อมันน่ากินมากด้วย
Mm.
และทีนี้ก็มากินน้ำหวานจากหลอดกันเถอะ อร่อยจังเลย
Yummy.
ตีมือกันหน่อยเพื่อน แล้วไปต่อกัน อะไรอยู่ใต้ฝาของเธอนะเปิดเลย มาดูกัน ว้าว ใต้ฝาของฉันมีเมนทอสอยู่แล้วมันก็ใหญ่มาก
Oh.
ฉันอยากลองเร็วๆแล้ว เป็นไง มาดูกัน ฉันจะรับนะอืม รับได้ อืม เมนทอสอร่อยจัง บริตนี่และอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอ โอ้โห ว้าวเจ๋งไปเลยอะหมวกใส่เครื่องดื่ม เจ๋งอะ โค้กสีชมพู
Oh.
ฉันไม่เคยลองสิ่งนี้มาก่อน ต้องเสียบไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ทีนี้ก็เปิดกระป๋อง และใส่หลอดลงไป สวมหมวกที่หัว และทีนี้ก็ลองได้ โอ้เจ๋งอะมันเป็นสีชมพูจริงๆ ฉันชอบ ดูนี่สิจูลี่ สีชมพูเห็นไหม เจ๋งอะขอฉันลองได้ปะ
Nuh-uh.
จูลี่โทษทีนะ แต่ฉันไม่ทันลองหรอก เป็นเพื่อนกันก็ตาม งั้นเหรอ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ถ้าฉันใส่เมนทอสลงไปในโค้กของเธอนะ เครื่องดื่มของเธอต้องพุ่งแน่นอน อย่าบอกบริตนี่ว่าฉันเป็นคนทำ โอ้จะมาอะไรกันเนี่ย ทำไมโค้กถึงมีฟองรุนแรงขนาดนี้ เอาไม่นะฉันก็คงไม่ได้อีกแล้ว ขอโทษนะจูลี่แต่ฉันต้องปล่อยมันออกมา แต่ว่าเธออยากลองโค้กนี่นา ฉันขอเป็นคนแรกได้ไหม สุดยอด ว้าวมันคือขนม Juicy Drop เจ๋งไปเลย มาลองอันนึงเอาห่อออกแล้วก็มาลอง อืมหวานจังเลยอะ วิเศษมาก เจ๋งอะอาหารสีชมพูอร่อยเสมอเลย
Oh.
และทีนี้ก็มาดูว่านี่คืออะไร ว้าวมันคือน้ำหวานมีรสชาติยังไงนะ เอ้ยเปรี้ยวมาก ต้องอย่างนี้สิฉันชอบ ต้องลองกับลูกกวาดหวานๆแล้ว มันเข้ากันได้ดีแน่เอาห่อออกก่อน และทีนี้ก็มาทำเค้กเยลลี่กับน้ำหวานเปรี้ยวๆกัน มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อและระหว่างฉันนะจะวาดรูปที่น่ารักน่ารักด้วยเจ๋งอ่ะใช่ไหม แล้วก็ชั้นสุดท้าย ว้าวน่ากินจังเลย อืมแล้วก็รสชาติดีมากๆแล้วก็เปรี้ยวด้วยแต่ฉันชอบนะ จูลี่แล้วเธอมีอะไรล่ะงั้นมาหาคำตอบกัน โอ้มันคือลูกกวาดเนิร์สเจ๋งไปเลยอะ ต้องออกมาจากหอ อะไรกินเนี่ยนี่มันสวยมาก แล้วก็ดูสิมันตลกแค่ไหน และทีนี้ก็มาลองกันเถอะ โอ้จูลี่กินได้อร่อยสุดๆฉันอดไม่ได้อยากลองเพิ่มเจลรสเปรี้ยวให้เธอ แค่ต้องทำมันอย่างระมัดระวัง เรียบร้อย และทีนี้ก็มาดูกันว่าเธอจะมีหน้ายังไงโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเปรี้ยวจัง โอ๊ยบริตนี่เธอเป็นคนทำอะปากของเธอกลายเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝานะฉันคนแรกนะสุดยอด เออเหอะมันคือโถส้วมสีน้ำเงินกับจุ๊บจุ๊บ น่าสนใจมาลองอมยิ้มกันก่อนเถอะ โอ้ใช่มันอร่อยมากๆแล้วอะไรอยู่ในโถส้วมนะว้าวผงสีฟ้าถ้าจุ่มลงไปล่ะมันต้องอร่อยมากแน่ๆ อืม จริงด้วยมันอร่อยมาก ฉันชอบนะบริตนี่นั่งมองอะไรอะ จุ๊บไปจุ๊บ เธออยากกินอมยิ้มงั้นเหรอ ฉันอยากกินมันมากๆไม่มีทางเธอต้องกินขนมของเธอเองนะบริตนี่ โอ้ยก็ได้ ช่างเถอะมาดูกัน ว้าวโชคดีจังเลยอะฉันมีแหวนอมยิ้ม มันเจ๋งยิ่งกว่าจุ๊บจุ๊บอีก ฉันใส่ไว้ในนิ้ว แล้วก็มาลอง อืม อร่อยจังเลยอะ และทีนี้ฉันอยากลองกับเจลแล้ว มันก็ดูไม่ธรรมดา บีบเจลสีชมพูลงบนแหวน ทีนี้ก็มาลองกัน
Oh, wow!
โอ้ มันเปรี้ยวจังเลย แต่ว่าฉันชอบ พอกินพร้อมๆกันกับอมยิ้มหวานๆนะ มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ได้เวลาลองขนมของใหม่ มาดูกัน ว้าว มันคือกระดาษกินได้แล้วก็เจลแสนหวาน เจ๋งอะมาลองเจลกันเถอะ จูลี่เริ่ม โอ้ ฉันพร้อมมากเลย ว้าว เจลสวยมากๆ เออใช่ แล้วก็หวานด้วย ฉันต้องกดไลค์เลย จริงเหรอ มันมาลองกัน เออใช่ เจ๋งไปเลย แล้วฉันก็ได้รสสตรอเบอรี่ ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้ แล้วนี่คืออะไรอะกระดาษกินได้เหรอ ฉันเราต้องทำยังไงดี ก่อนอื่นก็ใช้เจลวาดลงไปบนกระดาษ ฉันว่าหน้ายิ้มออกมาสวยมากเลย ทีนี้ก็มาลองกัน อืม อร่อยจังเลยอะไม่ธรรมดา ฉันชอบ แล้วทำยังไงกับกระดาษดีนะ โอ้จริงด้วย รอสักครู่นะ ฉันจะพับเครื่องบินจากกระดาษ ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน บินได้เท่มาก ฉันอยากพับมากกว่านี้ จูลี่ รับนะ รับ
What?
โอ้ กระดาษหมดแล้ว ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำเลย โอ้ จูลี่ เอามาให้ฉันนะ รอสักครู่ มาเล่น โอ เอ็กซ์ กันเถอะ ด้วยเจลของเรา ถ้าใครชนะก็ได้กินทั้งหมดเลย งั้นก็มาเริ่มกัน ฉันเห็นด้วย งั้นหยิบอาวุธขึ้นมาเลย ไม่มีปัญหาจะชนะเธอให้ได้ ฉันไม่ให้กระดาษของเธอหรอก อ่าฮะ แล้วทีนี้ก็ตรงนี้ และใช่ ฉันชนะแล้ว ฉันจะได้กินทั้งหมดเลย ยินดีด้วยนะ งั้นฉันพร้อมจะกินแล้ว โอ้ อร่อยจังเลยมาลองกัน ใช่แล้วเราคิดได้ฉลาดมากๆเลย และครั้งนี้ข้าจะเปิดเป็นคนแรกนะ ฉันเอง ฉันต่างหาก งั้นเราเข้าจูลี่ โอ้โห มันคือน้ำผลไม้ และก็ทำมาจากเยลลี่ รีบมาลองกันเถอะ ใช่แล้วก่อนอื่นก็ลองน้ำ อืม อร่อยจังเลย รสเบอร์รี่ ฉันชอบ โอ้ รู้อะไรไหมบริตนี่ เดี๋ยวฉันทำอะไรเจ๋งๆให้ดูนะ ฉันมีแก้วที่กินได้ ฉันจะเทน้ำผลไม้ลงไปแล้วก็ลอง อืม อร่อยจังเลยอ่ะ นี่บริตนี่หยุดนะ เปิดฝาของเธอได้แล้ว โอ้จริงด้วยเธอพูดถูก โอ้ว้าวฉันได้แก้วจากลิลลี่เหมือนกันแถมยังมีลูกกวาดปอแปะด้วยอ่ะ เจ๋งจังเลย รีบเปิดห่อกัน แล้วก็เทลงในแก้ว อืม กลิ่นหอมมาก ฉันเทลูกกวาดลงไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการน้ำเล็กน้อยอ่ะ จูลี่ขอน้ำหน่อยนะ นี่มาขโมยน้ำของฉันทำไมเนี่ย แต่ฉันต้องการมันนะก็ได้เอาไปสิ โอ้ขอบคุณมากนะ เทให้หน่อยสิ โอ้โหเจ๋งจังเลยอ่ะ อ่ะฮะ มันสุดยอดมาก โอ้บริตนี่ ขอลูกกวาดฉันหน่อยได้ไหม
What?
นะ แน่นอนเพื่อนสาวฉันไม่ห่วงอยู่แล้ว มันมีฟองเยอะมากเลย งั้นก็มาดื่มด้วยกันนะ สำหรับพวกเรา อร่อยจัง ตอนนี้ฉันอยากกินแก้วแล้ว เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยายอะบริตนี่ เห็นด้วยจูลี่ ฉันชอบมันมากๆเลย